ปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ทุกที่ครับ อย่างเช่นลาวกับไทยขนาดเว้าภาษาเดียวกันก็ยังได้เถียงกันด้านภาษาอยู่เด้ ผมก็ว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งทางวัฒนธรรมนะ อย่างเช่นคำว่าช่อช้างกับซ้อช้างนี่แหละครับ ตัวเดียวกันก็ยังอ่านบ่คือกันอยู่ <laughs> ลางเที่ยเขียนคือกัน อ่านบ่คือกัน แต่ว่าเขียนบ่คือกัน อ่านคือกันก็มีครับ
ไฟซิ่ง
ไฟซิ่ง โอ้อ่านอ่านออกแล้วบัดนี้
เมื่อกี้เราว่าไฟเขียวแต่ไฟเขียว
บ่ ไฟเขียวนี่มันเอิ้นไฟหยังเกาะ
ไฟเขียวไฟแดง
ไฟไฟแดงนี่ไฟอำนาจบ่
ไฟแดงหยุดไฟเขียวไป
ไฟ เอาคือว่าไฟอำนาจ
ก็คือกันกับไทยบอก
แต่ว่ามันเอิ้นไฟอำนาจ
ไฟอำนาจ
อยากบอกว่าที่เกริ่นมาทั้งหมดบ่เกี่ยวกับเรื่องที่เว้าเลย แต่มื้อนี้สิมาเว้าถึงรถมือสองของสปป.ลาวสิถูกสิแพงส่ำใด รถที่ที่เว้านี่ชื่อฝรั่งแต่เชื้อสายจีนครับ เป็นรถเก๋งเกียร์กระปุกเครื่องพันห้าเพิ่งแล่นได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าโลล่ะ เพิ่นขายในราคาห้าสิบล้านกีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนเจ็ดพู้นล่ะ แต่ว่าชื่อยี่ห้อบ่ค่อยคุ้นเลยครับ เชอรี่ เคอรี่
เชอรี่
ยี่ห้อเชอรี่บ่ เชอรี่
โอ้
ยี่ห้อเชอรี่
แน่นพอดี
อันนี้ยาอันนี้เชอร่า อันนั้นเชอร่า อันนี้เด้เพิ่นขายรถเก๋งไปซื้อรถกระบะครับ เป็นรถแคปยี่ห้อนาวาร่า นิสสันนาวาร่า ประมาณสี่แสนกว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็นรถโตโยต้าวีโก้แชมป์นี่ตกเจ็ดแสนเลยครับ เจ้าว่าถูกหรือแพงรถมือสองฝั่งลาว ขายเงินสดจ่ายเงินเรียบร้อย ประมาณแสนกว่าบาทครับ ไปซื้อรถปิกอัพกับเงินสดนะครับเขาเจ้านี่มักซื้อรถเงินสดแท้ๆฝั่งลาวแสดงว่าบ่อยากเป็นหนี้เด้อเนาะ โดยหม่างรักหมู่